ดีค่ะ วันนี้เราพักอยู่ทุ่งนะคะ โมแฮอยู่ด้านโน้นนะคะ กินต้นกล้วยนะคะ หญ้าเยอะนะคะ โมแฮอิ่มมาจากในบ้านก็เลยไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ หญ้าน้องโมแฮ
ย่านบ่ได้ผลเงินนี่ เพราะว่าน้ำมันไหลโหด แต่ว่าดาจุดขึ้นมันบอกว่ามันเคยฉีดมา
นี่นะคะ
หินพอตุ้มๆนี่
โมแฮก็กินต้นกล้วยนะคะ กินกล้วยนะคะ โมแฮ วันนี้ลมนะคะ ลมแรงนะคะ แดดร้อนแต่ลมแรงมากนะคะ นี่คือน้องโมแฮนะคะ โอ้ย เล่นดินเนาะค่ะ ขาวอักลากเนาะค่ะ กินกล้วยนะคะ ไปตัดกล้วยมาให้กินนะคะ เหลือแต่กาบนะคะ กล้วยหมดก็กินกอไผ่นะคะ กอไผ่เยอะนะคะ แต่น้องไม่กินก็เลยย้ายน้องมากินต้นกล้วยนะ กอไผ่นะคะ เพราะว่าเมื่อคืนน้องก็กินทั้งคืนแล้ว น้องเลยไม่หิวนะคะ สาวสวยโมแฮของเรานะคะ วันนี้บรรยากาศร้อนนะคะ แต่ลมแรงนะคะ ด้านโน้นก็เป็นรถนะคะ รถโมแฮพักใต้ร่มไม้นะคะ บรรยากาศเย็นเย็นนะคะ ใต้ร่มไม้เย็นมากเลย ลมก็แรง ดูใบไม้นะคะ ปลิวไปปลิวมานะคะ เพราะว่าลมแรงนะคะ โมแฮก็จะยืนเล่นนะคะ ดูนะคะ เอาขวดมากัดเล่นนะคะ ไม่มีอะไรทำ ในบ้านก็กินมาแบบอิ่มหนำสำราญนะคะ แต่ละวันนะคะ ไม่รู้กล้วยข้าวนะคะ อ้อยนะคะ เพราะว่าแถวนี้อ้อยเยอะนะคะ โมแฮก็จะกินทุกวันนะคะ อ้อย บางวันใจดีมากนะคะ ใส่ซาเล้งมาให้ตั้งสามมัดนะคะ กลับไปไม่รู้ว่าหญ้าโมแฮที่บ้านจะมีหรือยังนะคะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือยัง เพราะตอนอยู่บ้านเราก็ตัดให้โมแฮกินทุกวันนะคะ ก็เลยหมดนะคะ เราออกมาเที่ยวกลับไปอีกนะคะ จะเป็นบุญผะเหวดที่บ้านนะคะ บุญผะเหวดนะคะ บุญผะเหวดเราก็กลับบ้านนะคะ ไปร่วมประเพณีในหมู่บ้านนะคะ ช้างทุกเชือกนะคะ ไปร่วมประเพณีในหมู่บ้านของเรานะคะ ทุกทุกเชือกนะคะ ของทุกปีนะคะ ร่วมกันเอาบุญผะเหวด ฟังเทศน์มหาชาติค่ะ ดูนะคะ โมแฮ โมแฮอ้วนแล้วก็อ้วนชนิดแบบว่าบ่อยากย่างเลยนะคะ เดินไม่ออกนะคะ อ้วนจริงๆ โมแฮ ถ้าใครเห็นตัวจริงนะคะ จะตกใจมาก มีแต่คนบอกน้องน่ะ โตกว่าอายุนะคะ เพราะควานแกเลี้ยงดีค่ะ เลี้ยงดีนะคะ หญ้าอยู่ไกลขนาดไหนแกก็แบกมาให้กินนะคะ ตอนกลางวันก็จะผูกเล่นน้ำบ้าง วันไหนสถานที่เหมาะก็ให้น้องเล่นนะคะ วันไหนสถานที่ไม่เหมาะเราก็จะไม่ให้น้องเล่นนะคะ เพราะว่ากลัวมันเป็นน้ำซับน้ำอะไรนะคะ กลัวเป็นดินดูดแล้วน้องจะติดหล่มจะขึ้นไม่ได้ อันตรายต่อน้องนะคะ เราก็จะไม่ผูกน้องนะคะ ถ้าสถานที่ดีเราก็จะผูกนะคะ อ้วนแบบไม่อยากจะเดินนะคะ เดินไม่ออกนะคะ ฝากแม่ๆ เมตตาช่องเล็กๆ ของน้องโมแฮ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับน้องด้วยนะคะ ไลฟ์หน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ